สวัสดีค่ะ Mimee แปลงบ้านค่ะ หลังจากที่ห่างหายจากการทำคลิปนานมากวันนี้เรามาประเดิมลุคนี้กันค่ะวันนี้เรามารีวิวรองพื้นนะคะ Foundation ถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นรองพื้นแบรนด์ไหนนะคะ ต้องดูให้จบนะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเห็นไหมหน้านี้แบบว่าเนียนกริบมากเลยนะคะ อย่ารอช้าค่ะ ไปดูกันเลย โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปแต่งหน้าวันนี้นะคะ เราต้องลงรองพื้นก่อนนะคะ วันนี้มี่เลือกใช้รองพื้นจากแบรนด์ Lerchi แบรนด์ Lerchi นะคะ เป็นรองพื้นที่บางเบามากๆเลยนะคะ ทุกคนคือมี่ได้ลองแล้วนะคะ ตอนไปทำงานนี่ก็ลองใส่แล้ว แล้วก็ไปเที่ยวใดๆก็ใส่ทาแบบว่าเที่ยวทั้งวันก็ไม่หลุดนะคะ ซึ่งแบรนด์เขาเคลมมาว่าคุมมัน 8 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งรองพื้นแบรนด์เขานะคะ มีทั้งหมด 3 เบอร์ด้วยกัน เดี๋ยวมี่จะเอาให้ดูนะคะ มีเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 นะคะ แต่วันนี้มี่จะเลือกใช้เป็นเบอร์ 3 นะคะ ซึ่งเป็นเบอร์ที่แบบว่าเข้ากับสาวผิวเอเชีย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมา swatch รองพื้น 3 เบอร์ด้วยกันนะคะ มาดูกันเลย เบอร์ 1 นะคะ โอ้ขาวมากเลย เบอร์ 2 เบอร์ 2 ก็ขาวอยู่นะสำหรับมี่ ส่วนเบอร์ 3 นี่ก็จะออกแบบ โอ้ เห็นความแตกต่างกันไหมคือ ด้านนี้รู้สึกว่ามันจะปกปิดดีมาก ส่วนด้านนี้ก็ยังเห็นเป็นรอยดำรอยแดงต่างๆฝ้าเอยกระเอยใดๆนะคะ เราทารองพื้นที่หน้าอย่าลืมทาที่คอด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวไม่ใช่อะไร หน้าลอยเอานะคะ หน้าสไปร์คอโค้กอะไรอย่างนี้อย่านะคะ ระหว่างที่เราทาแล้วก็ขอพูดเรื่อง packaging เขานะคะ คือแบบว่า ดูแพงมากเธอราคาก็ไม่แพงนะคะ 690 บาทแถมแปรงไปด้วยนะคะ แล้วก็ทางแบรนด์เขาก็มีแป้งฝุ่นด้วยนะคะ แป้งฝุ่น Lerchi นะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะทาหลังจากที่เรา ทารองพื้นเสร็จนะคะ ทารองพื้นเสร็จแล้วนะคะแบบ หน้าคือแบบปังไม่ไหวอ่ะโอเคนี่แป้งฝุ่นของแบรนด์ Lerchi นะคะเนื้อแป้งฝุ่นก็จะนี่ประมาณนี้นะคะแป้งฝุ่นนะคะที่ช่วยเพิ่มความกระจ่างให้กับผิวโอเคค่ะ หลังจากที่เราทารองพื้นแล้วก็เซตแป้งต่างๆเสร็จแล้วนะคะไปเราก็ไปดู finish look กันไปเลย